สิบเจ็ดบอกว่าคุณครูถ้าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นะมาอีกแล้วคุณครูอันนี้คือเทคนิคของข้อนี้คือสูตรอัตราส่วนของสามเหลี่ยมถ้าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีความสูงเท่ากันเพราะความสูงเท่ากันมันก็อาจจะเกิดแบบนี้เป็นส่วนใหญ่หนึ่ง แบบนี้เห็นไหมถ้าจากสามเหลี่ยมรูปหนึ่งลากจุดยอดมาเสร็จปุ๊บความสูงของสามเหลี่ยมนี้มีความสูงเท่ากันครับเพราะฉะนั้นน้องดูนะถ้าเกิดใครเรียนกับครูมาจะรู้สามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าความยาวฐานเท่ากันถ้าความยาวฐานเท่ากันถ้าฝั่งนี้พื้นที่สิบ ซี เอ็ม กำลังสองอีกฝั่งนึงก็จะมีพื้นที่สิบ ซี เอ็ม กำลังสองเช่นเดียวกันเพราะมันมีสูตรอัตราส่วนของฐานต่อพื้นที่ที่มีความสูงเท่ากันต้องมีอัตราส่วนที่เท่ากันเสมอคำว่าอัตราส่วนหมายความว่าอ๋อถ้าฐานมันหนึ่งส่วนพื้นที่สิบฐานหนึ่งส่วนพื้นที่ก็สิบเอาใหม่คุณครูเอายากขึ้น สองคุณครูเอายากขึ้น ครูขาถ้าเกิดครูทำอย่างเงี้ยอย่างนี้บ้างคุณครูแบบเนี้ยถ้าเกิดครูให้อันเนี้ยหนึ่งส่วนให้ฐานยาว A ส่วนอีกฝั่งมันยาว หก เอ ไปเลย เห็นไหมฝั่งนี้ยาว A อีกฝั่งหนึ่งยาว หก เอ ดูนะครูขาถ้าฝั่งหนึ่งยาว A อีกฝั่งหนึ่งยาว หก เอ ถ้าฝั่ง A มีพื้นที่ สี่ ซี เอ็ม กำลังสองความหมายคืออะไรอ๋อคุณครูพื้นที่เนี่ยอัตราส่วน หนึ่ง เอ เนี่ยมันเท่ากับสี่แต่ว่าคุณครูอยากรู้ หก เอ ทำไมลูก หก เอ อัตราส่วนเพิ่มขึ้นหกเท่าพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นหกเท่าเหมือนกันอ๋อ หก เอ ก็คือยี่สิบสี่ไปเลยนี่คือแนวคิดนะครับโอ้ยขอบคุณมากเพิ่งเห็นดาวลูกครับขอบคุณน้องพรพระจันทร์นะน้องใบหอมนะส่งดาวสี่สิบห้าดวงขอบคุณขอให้น้องๆสอบติดนะครับมีความสุขมากๆนะสอบติดทุกสนามเลยนะจ๊ะนะประมาณนี้นะอันนี้คือแนวคิดให้ดูก่อนนะครับอ๋อแนวคิดเป็นประมาณนี้เองคุณครูครับนี่คือหลักการหลักการของอัตราส่วนเผื่อใครไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครู <laughs> บางคนอาจจะบอกกุฏิพูดลิ้นพันกันนะ บอกตรงๆเลยว่าเพิ่งตื่นขึ้นมาเลย <laughs> กินน้ำก่อน ข้อนี้ทุกคนตอบได้เลยครับ คอควายเยอะมีคนตอบคอควายนะจ๊ะถ้าสามเหลี่ยมนะถ้าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี อ่าโจทย์พูดถึงถ้าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี คือรูปนี้นะสามเหลี่ยม เอ ดี ซี คือรูปนี้วามวามวามพามพามพาม พามพามพามนี่ เอ ดี ซี ครับสีแดงถ้าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี รูปนี้มีพื้นที่ตรงนี้นะ ยี่สิบสี่เห็นไหมลูกยี่สิบสี่ ซี เอ็ม กำลังสองเห็นไหมยี่สิบสี่ ซี เอ็ม กำลังสองโดยที่อัตราส่วนนะดูโจทย์นะโดยที่อัตราส่วนนะของ บี ดี ต่อ ดี ซี เป็นสามต่อสองคำว่าอัตราส่วนเนี่ยมันไม่ใช่ความยาวแท้จริงนะสามมันคือสามส่วนก็คืออาจจะเป็น สาม เอ็กซ์ ก็ได้สองเป็นสองส่วนก็คือ สอง เอ็กซ์ อย่างเงี้ยนึกออกไหม อ๋อแสดงว่า บี ดี ต่อ ดี ซี บี ดี ต่อ ดี ซี เป็นสามต่อสองหมายความว่าอ๋ออันเนี้ยยาว สาม เอ็กซ์ หน่วยอันเนี้ยยาว สอง เอ็กซ์ หน่วยก็คือสองส่วน ทีนี้เราก็มานั่งดู เฮ้ยคุณครูเรารู้อะไรเนี่ยพอเราเห็นปุ๊บตาตาตาเปล่าเราออกมาเลยปิ้งมาเลยครูครับจากอัตราส่วนตัวหลังครับคุณครูอัตราส่วนเนี้ย สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ สอง เอ็กซ์ มันเท่ากับยี่สิบสี่ถ้า สอง เอ็กซ์ เท่ากับยี่สิบสี่คุณถามว่า x เดียวอัตราส่วน x เดียวมีพื้นที่เท่าไหร่ อ๋อถ้า สอง เอ็กซ์ มีพื้นที่ยี่สิบสี่ตารางเซนติเมตร หนึ่ง เอ็กซ์ จะมีพื้นที่ สิบสอง ซี เอ็ม กำลังสองอันนี้คือสูตรโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ใช่ไหมบลิงไหมบลิงไหมบลิงยังบลิงยัง ถ้าหนึ่งส่วนคือสิบสองครูถามแล้วสามส่วนเนี่ย มีพื้นที่เท่าไหร่ตอบทันทีครับตอบเลยไม่ต้องคิดลูกครับตอบเลยอ๋อหนึ่งส่วนคือสิบสอง สามส่วนก็สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกอ๋อคุณครูขาสูตรโง่ๆเลยค่ะอันนี้ง่ายมากค่ะพื้นที่นี้คือสามสิบหกอ่ะ ใส่หน่วย ซี เอ็ม กำลังสองเห็นไหมสามสิบหก ซี เอ็ม กำลังสองเราก็รู้แล้วว่าอ๋อข้อมูลมันเป็นจังซีนี่เองนะครับมันง่ายอย่างนี้นี่เองก็เขียนไว้ข้างล่างก่อน ประมาณนี้จากนั้นโจทย์บอกต่อคุณครูครับโจทย์บอกว่าถ้า เอ บี เนี่ยมันยาวเก้าเซนติเมตร โจทย์ก็เนี่ยบอกว่าอ๋อถ้าด้านเนี้ยมันยาวเก้าเซนติเมตร เห็นไหมถ้าด้านเนี้ยมันยาวเก้าเซนติเมตรโจทย์อยากทราบว่าแล้ว บี ดี บี ดี คือตรงนี้ เห็นไหม บี ดี ตรงนี้ยาวกี่เซนติเมตรครูก็ย้อนกลับไปโจทย์ข้อเมื่อกี้ไอ้หนูนี่ไงทักษะที่ควรรู้ครูสอนไปแล้วนี่ เห็นไหมทักษะที่ควรรู้นะครับทักษะที่ควรรู้ ยกมา copy มาหน่อยลูก copy มา คัดลอกเอามาดูเป็นแนวทางไว้นะครับเอามาดูเป็นแนวทางไว้ ครูครับจากทักษะที่ควรรู้ที่คุณครูจดไว้เมื่อคราวก่อนนั้นเอาไม่มาอีกวะมันก็ไปมาเขาบอกว่าถ้าเรารู้พื้นที่เห็นไหมถ้าเรารู้พื้นที่ เรารู้ความสูงของสามเหลี่ยมเราจะหาฐานของสามเหลี่ยมได้ไหมตอบหาได้ แทนค่าในบทกลับแล้วหาได้เลย ตอบเท่าไหร่ครับลูกขาก็อ๋อเพราะฉะนั้นสูตรสามเหลี่ยมมันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานไม่รู้คุณครูก็ฐานมันก็คือ บี ดี นั่นแหละ คูณฐานเห็นไหม บี ดี คูณสูงคือเก้าเห็นไหมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ บี ดี คูณเก้าซึ่งสูตรนี้ต้องมีพื้นที่เท่ากับสามสิบหกเป็นต้น ทันไหม แค่นี้เองครับแค่นี้เองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นครูก็แก้แก้สมการย้ายสองเนี่ยจากหารขึ้นไปกลายเป็นคูณย้ายเก้าเนี่ยจากคูณสลับลงมากลายเป็นหารเพราะมันก็จะกลายเป็นอ๋อครู บี ดี จะมีค่าเท่ากับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหกเหลือสี่คูณสองออกกลายเป็นแปดเซนติเมตรคุณครู บี ดี ต้องมีความยาวแปดเซนติเมตรเป็นต้นครับเห็นไหมก็ตอบข้อ คอควายเป็นต้นนะ